การจะเป็นคนที่เก่งจริงและดีแท้นั้นต้องเป็นให้ตลอด กล่าวคือไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนและรางวัลของวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ความมั่นคงของชีวิต ความจริงที่ต้องรู้ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะ เมื่อพูดถึงความมั่นคงของชีวิต อันเป็นยอดปรารถนาของผู้คนส่วนใหญ่แล้ว มักนึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะเมื่อมีเงินแล้ว สวัสดิภาพ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายก็ตามมา ยังไม่ต้องพูดถึงบริวารที่ห้อมล้อม แต่ทั้งหมดนี้จะมีความหมายอะไร หากชีวิตไม่มีความสุข ปราศจากความรักและความอบอุ่นจากครอบครัวและมิตรสหาย ถึงจะมีพวกแต่ไร้เพื่อน จิตใจก็คงอ้างว้างอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวในยามที่อยู่คนเดียว ยิ่งเงินที่มีอยู่นั้นมิได้มาด้วยวิธีการที่ชอบธรรม ก็ย่อมเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ในขณะที่ผู้คนพากันแสวงหาความมั่นคงของชีวิตนั้น สิ่งที่มักถูกมองข้ามไปก็คือ ความมั่นคงของจิตใจ แม้จะมีเงินมากมายมหาศาล แต่ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยความวิตกกังวล หวาดกลัว รุ่มร้อน รู้สึกพร่อง ไม่รู้จักพอ ขาดความสุข สงบเย็นก็ยากที่จะรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคง ในสมัยพุทธกาลมีพระราชาองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าภัททิยะ เป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า ต่อมาได้ออกบวช เพราะทนการรบเร้าอ้อนวอนของเพื่อนไม่ได้ เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมจนได้เป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ใด ในป่าหรือใต้ร่มไม้ ท่านมักเปล่งอุทานว่า สุขหนอ สุขหนอ เป็นประจำ เพื่อนภิกษุได้ยินก็เข้าใจว่าท่านไม่ยินดีในการบวช จึงกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงรับสั่งให้เรียกท่านมาแล้วถามเหตุผล พระภัททิยะจึงตอบว่า เมื่อครั้งเป็นฆราวาสครอบครองราชสมบัติ แม้มีทรัพย์และบริวารมาก มีคนคอยดูแลปกป้องรอบข้าง ก็ยังอดสะดุ้งจิตหวาดกลัวไม่ได้ แต่บัดนี้ไม่ว่าข้าพระองค์อยู่ที่ใดเพียงลำพัง ก็ไม่รู้สึกสะดุ้งกลัว มีแต่ความสุขในทุกหนแห่ง จึงเปล่งอุทานเช่นนั้น สำหรับพระภัททิยะแล้ว แม้เป็นกษัตริย์ ก็มิได้รู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตเลย สาเหตุก็เพราะจิตใจไม่มีความมั่นคงอย่างแท้จริง มีหลายสิ่งที่ทำให้คนเราไม่รู้สึกมั่นคงในจิตใจ สิ่งหนึ่งก็คือความกลัว ดังกรณีของพระภัททิยะ หลายคนอาจไม่ได้กลัวอันตราย แต่กลัวการสูญเสีย อาทิการสูญเสียทรัพย์ เป็นธรรมดาที่ว่ายิ่งฝากชีวิตไว้กับทรัพย์สินเงินทองมากเท่าใด ก็ยิ่งกลัวการสูญเสียทรัพย์มากเท่านั้น นี่คือทุกข้อแรกของคนมีทรัพย์ ซึ่งนำไปสู่ทุกประการต่อมา คือต้องเหน็ดเหนื่อยในการปกป้องรักษาทรัพย์ แม้ไม่เหนื่อยกายก็เหนื่อยใจ ยังไม่ต้องพูดถึงก่อนหน้านั้น ที่ต้องดิ้นรนขวนขวายในการหาทรัพย์ ซึ่งแม้ประสบความสำเร็จ แต่ความสุขที่เกิดขึ้นก็เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้าไม่นานก็จะรู้สึกเฉยๆ หรืออาจถึงกับเบื่อเลยด้วยซ้ำ ทำให้อยากได้ของใหม่ ดังนั้นนอกจากความกลัวแล้ว ความอยากได้ไม่รู้จบ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จิตใจไม่มั่นคง เพราะรู้สึกพร่องอยู่เสมอ คนที่คิดว่าคำตอบของชีวิตอยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง จะไม่เคยรู้สึกพึงพอใจในชีวิตเลย เพราะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าแม้ได้อะไรมามากมาย แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต เฟอร์ดินานด์ มาคอส อดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ ซึ่งทรงอำนาจอย่างยิ่งเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ได้เปิดเผยความในใจในบันทึกของตน เมื่อครั้งที่ถึงจุดสูงสุดของชีวิตว่า ผมมีอำนาจมากที่สุดในฟิลิปปินส์ ผมมีทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พูดให้ถูกต้องก็คือ ผมมีทรัพย์สมบัติทุกอย่างเท่าที่ชีวิตต้องการ มีภรรยาซึ่งเป็นที่รัก และมีส่วนร่วมในทุกอย่างที่ผมทำ มีลูกๆที่ฉลาดหลักแหลม และสืบทอดวงตระกูล มีชีวิตที่สุขสบาย ผมมีทุกอย่าง แต่กระนั้นผมก็ยังรู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิต สำหรับมาคอส ความมั่นคงของชีวิตที่ผู้คนเห็นจากภายนอกนั้น มีความหมายต่อเขาน้อยมาก ตราบใดที่เขายังไม่รู้สึกพึงพอใจในชีวิต เป็นภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งมีทรัพย์และอำนาจล้นฟ้าแต่ไม่มีความสุข อีกคนไม่มีอะไรเลยนอกจากบาตรและจีวร แต่มีความสุขอย่างยิ่ง สิ่งที่ชีวิตของคนเราต้องการอย่างแท้จริงนั้น หาใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ แต่คือความสงบเย็นในจิตใจ พูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าทรัพย์สินไม่สำคัญ ทรัพย์สินนั้นมีประโยชน์ตราบใดที่เรารู้จักใช้มัน ไม่ลุ่มหลง เพราะรู้ว่ามันมีข้อจำกัดอย่างไร แต่หากลุ่มหลงมันแล้ว เราก็กลายเป็นทาสของมันทันที อีกทั้งมันจะกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราเข้าถึงความสงบเย็นในจิตใจ อันเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุข และความมั่นคงในจิตใจอย่างแท้จริง ความสงบเย็นในจิตใจนั้น เกิดจากการหมั่นทำความดี เริ่มด้วยการแบ่งปันทรัพย์สินแก่ผู้ที่ทุกข์ยาก หรือผู้ที่ทำประโยชน์ส่วนรวม หรือทาน จากนั้นก็รักษากายและใจไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น รวมไปถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นด้วยกำลังกายและสติปัญญา หรือศีล ตามมาด้วยการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เป็นกุศลหรือภาวนา เช่น มีสติ สมาธิ และสันโดษ หรือความรู้จักพอ ที่สำคัญคือการบ่มเพาะใจให้เกิดปัญญา คือเห็นและเข้าใจความจริงของชีวิต ซึ่งความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งที่ควรตระหนัก นั่นคือความจริงที่ว่าชีวิตนี้แท้จริงแล้วไม่มีความมั่นคงเลยแม้แต่น้อย เพราะทุกคนเมื่อเกิดมานอกจากต้องแก่ต้องป่วยแล้ว ยังหนีความตายไม่พ้น ชีวิตที่มีความตายเป็นจุดหมาย โดยมีความเจ็บป่วย ความแก่อยู่ระหว่างทาง จะเป็นสิ่งที่มั่นคงได้อย่างไร ไม่ว่ามีเงินมากมาย มีอำนาจล้นฟ้า ก็ไม่อาจป้องกันความแก่ ความเจ็บ และความตายได้ ทำได้อย่างมากก็แค่ชะลอเท่านั้น ใช่แต่เท่านั้น เงินทองและอำนาจก็ล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยง ไม่จีรัง ไม่มั่นคง แปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ในเมื่อตัวมันเองยังไม่มั่นคง มันจะไปค้ำยันชีวิตเราให้มั่นคงได้อย่างไร ใช่หรือไม่ว่าความมั่นคงของชีวิตนั้นแท้จริงเป็นของชั่วคราว หรือพูดให้ถูกต้องกว่านั้น ก็คือมันเป็นมายาภาพที่เราหลงคิดไปว่ามันเป็นความจริง ตราบใดที่เรายังหลงในมายาภาพดังกล่าว เราจะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลย ต่อเมื่อเราเห็นความจริงว่าไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้หรือมั่นคงอย่างแท้จริงเลย เราจึงจะพบกับความสงบเย็น เพราะจิตไม่ลุ่มหลงยึดติดกับสิ่งใดๆอีกต่อไป ไม่ว่ามีอะไรก็รู้สึกว่าสักวันหนึ่งมันย่อมหมดไป ดังนั้นเมื่อวันนั้นมาถึงจึงไม่ทุกข์ไม่เศร้าโศกเสียใจหรือโกรธแค้น จิตใจยังคงเป็นปกติมั่นคงไม่หวั่นไหว โลกและชีวิตนี้เต็มไปด้วยความผันผวนแปรปรวน เมื่อใดที่เราเปิดใจยอมรับและเห็นความจริงดังกล่าว ไม่ยึดหรืออยากให้ทุกอย่างเที่ยงแท้มั่นคงหรือเป็นไปตามใจเรา ความผันผวนนั้นจะไม่อาจทำให้เราทุกข์ได้ต่อไป ถ้าไม่อยากทุกข์ใจเพราะความผันผวนดังกล่าว ก็ควรภาคเพียรสั่งสมความดีและฝึกใจให้เห็นความจริง อย่ามัวแต่แสวงหาเงินทอง หรือสะสมวัตถุจนมองข้ามสิ่งที่สำคัญและประเสริฐกว่าไปเลย ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่องความมั่นคงของชีวิต ความจริงที่ต้องรู้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจในการฝึกฝนพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต
ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันที่ สองร้อย ของปี หรือวันที่ สองร้อยหนึ่ง ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า วันในปีนั้น วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันฉลองพระราชพิธีทวีธาภิเษก ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่จะทรงครองราชสมบัตินานเป็นสองเท่าของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงประกอบพิธีมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เทือกเขาหิมาลัยได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติซากามาธา ซึ่งแปลว่ามารดาแห่งจักรวาล อีกสามปีต่อมา องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศให้อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เป็นพื้นที่มรดกโลก
ใบไม้ร่วงหล่นเหมือนชีวิตคนร่วงไป เกิดแล้วก็ตายหมุนเวียนกันไปอย่างนั้น ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงตรงตามกฎกรรม สุดแต่ใครจะทำให้กรรมนั้นเป็นอย่างไร วนเวียนรอบกายกิเลสมากมายตัณหา ชื่อเสียงเงินตราลาภยศเข้ามาวัดใจ ชีวิตไม่สิ้นยังคงต้องดิ้นต่อไป ดีหรือชั่วปนไป สุดแต่ใจของใครของมัน แต่วันที่เหลือจวบจนวันสุดท้ายขอให้เราตั้งใจ สร้างทำแต่กรรมที่ดี รักโลภโกรธหลง มั่นคงในโลกโลกี ปลดลงทิ้งไปสักทีสร้างความดีหลีกหนีกรรมเวร
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่